ในส่วนของการใช้คำสั่ง circle นะครับ หรือว่าวงกลมในการสร้างทั้งผนังแล้วก็ หลังคาไม่ใช่หลังคาสิ คือหลังคาก็ได้แหละอ่ะเดี๋ยวให้ดูหลังคาด้วยด้วยกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลบไปก่อนนะ จริงๆวงกลมหลังคาหลังคาวงกลมเนี่ยไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวว่าไหนๆก็ไหนๆเขียนได้ไม่เป็นไรแต่มาดูกันน้องๆฝึกตามนะครับ ผมจะเปิด แปลนพื้นชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับผมไปที่ view นะฮะ standby ไว้ ให้แบบเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ2 step เลื่อนมาดูก่อนนะฮะในส่วนของแปลนชั้นหนึ่ง เหมือนเดิมครับสร้าง wall ก่อนนะครับ wall ที่เราใช้งานก็เป็นตัว basic นะฮะ ไปที่ circle นะฮะวงกลม โบก็ให้นะฮะ วงกลมก็มี อันเดียวแหละคือคลิกเข้าไปแล้วก็ป้อนค่ารัศมีนะครับสมมติผมใส่สัก10นะฮะ10นะครับ enter ไปวงกลมก็จะขึ้น10 เมตรขึ้นมาเส้นผ่าศูนย์กลางก็ซาว20นะครับผมประมาณนั้น พูดเล่นเยอะนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลาง20นะครับก็ออกมาประมาณนี้นะฮะในส่วนของการ standby นะครับผม โอเคนะ ก็เหมือนเดิมฮะต้องการจะให้ผนังมันกลับขึ้นมาคุมนะครับ คลิกขวา คือมันแบ่งออกเป็นไอเนี้ยนะฮะครึ่งหนึ่งนะครับผม space bar นะครับ นี่นะฮะก็จะออกมาเป็น step นี้นะฮะประมาณนั้นนะครับได้ในส่วนของวงกลมอันนี้คือการกรณีของการสร้างผนังนะครับการสร้างผนังนะครับ โอเคไปดูในส่วนของการสร้างหลังคากันบ้างซูมมานิดนึงนะครับผนังประมาณนี้นะ บางคนบอกว่าถ้ามันใหญ่เนี่ยมันดูไม่สวยไหมมันไม่สวยก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่แบบเล็กๆนะครับ circle นะขอสัก5อะไรกันอ่ะ10 เมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ครับ ก็จะได้ผนังออกมาลักษณะนี้นะฮะ คลิกที่ตัวผนัง คลิกขวา select all นะครับผม space bar นะเพื่อให้ ตัวอิฐมันกลับด้านออกมานะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม escape ไว้ก่อน ไปดูในส่วนของหลังคากันบ้างถ้าเป็นหลังคาทรงกลมเนี่ย จะออกมาเป็นแบบไหน กดเบราว์เซอร์นะครับผมไปเลือกในส่วนของแปลนหลังคา ไปที่วิวฮะ ชิว บางคนออกเสียงเป็นทายเอาเหรอ ก็อาจจะได้นะ ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่รับชมอยู่น้องๆคนไหนที่รับชมอยู่อำต่อกันนะฮะ ไปที่ roof จะออกมาหน้าตาแบบไหนวะเนี่ย roof หลังคากลม Circle นะครับ เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้คลิกตรงแปลนหลังคาครับ8แล้วกันนะ นี่นะครับผมกด finish mode โบขึ้นมาให้นะอ๋อมันทับซ้อนกันทับซ้อนกัน หลังคาอยู่ตรงนี้นะฮะ delete ตัวนี้ไปก่อน delete นะครับผม delete นะฮะ โอเค เห็นไหมฮะ หลังคาก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ก็ทรงกลมนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับผม อันนี้คือในส่วนของการเขียน circle วงกลมทั้งผนัง แล้วก็ในส่วนของ หลังคานะครับ ทีนี้ไปดูตัวที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะในส่วนของเส้นโค้ง ในส่วนของ AutoCAD เองเนี่ยก็จะมีการ ทำไมผมถึงกล่าวถึง AutoCAD เนื่องจากว่าใครที่ใช้งานในส่วนของ AutoCAD เนี่ยจะสามารถจะเข้าใจนะครับถ้าเรียน basic พื้นฐาน AutoCAD มานะครับ มันจะมีการสร้าง arc เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น arc เนี่ยหรือว่าส่วนโค้งเนี่ยมันมีตั้งแต่ start center นะครับ start center end อะไรต่างๆ ก็จะมีนะครับ เข้าไปดูได้นะ ใครที่อยากจะรู้อยากจะดูในส่วนของตัวการเขียนส่วนโค้ง เมื่อเอามาใช้ในส่วนของ Revit มันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวปิดออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอ่ะปิดออกไปก่อน คราวนี้ผมจะเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาสักหนึ่งตัวให้ดูให้ดูให้ดูนะครับ ให้ดู ใครที่โหลดไปแล้วนะครับ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาหรือใครที่ ซื้อคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ หรือซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนไปก็ open ขึ้นมานะครับเข้าไปในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะมีหัวข้อนี้อยู่นะครับ หัวข้อนี้อยู่นะฮะกดเข้าไปก่อนเลย นะครับ จากนั้นกด open ขึ้นมานะครับผม ของน้องๆคนไหนใช้เวอร์ชัน2016 อาจจะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าตัวที่ผมเซฟไปเป็น 18 นะครับ หรือของใครเปิดไปได้ก็แจ้งเข้ามานิดนึงเดี๋ยวปรับให้นะครับ ซูมขึ้นมานะครับเราจะเห็นแบบนี้ ขอดูในส่วนของ 3D view ด้วยนะครับผม 3D view กดตรงนี้นะฮะนี่นะครับ 3D view ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผมจากนั้นปรับเป็นมุมมองนะผมจะ stand by มุมมอง 2D ไว้ก่อนนะจากนั้นกดเป็น view นะฮะแล้วก็ดูเป็น ทิวเนี่ยนะฮะทิวทิวทายแล้วแต่จะเรียกนะฮะมาดูกัน จะเห็น ผนังออกมาลักษณะนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ในกรณีต่อผนังดูแบบนี้ก่อนเมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับเมื่อกี้เรียนไปแล้วในส่วนของ เส้นตรง แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเป็นคือตรงนี้มันในส่วนของ แบบฝึกหัดเนี่ยมันเป็นแบบพื้นชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะฮะตรงนี้นะฮะแต่เมื่อกี้ไปตรงนี้ก็จะโชว์เป็นพื้นชั้นหนึ่งไปที่ Architect ก่อนนะครับลอง test ที่ wall ก่อนนะครับก็จะใช้เป็น Basic Wall เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวนะ อยากจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ วอมีตัวไหนให้เลือกไหม อ่ะตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้ ในนี้นะฮะแต่จริงๆก็ อยากจะใช้เป็นตัวอื่นนะ เอาไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ดูแบบนี้นะฮะเราใช้ที่เราไปที่ Architect นะเรากด Wall นะครับผมแล้วก็ดูลายก่อนนะฮะดูในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ wall นี่นะฮะโอเคนะครับจากนั้นก็มาที่ถ้าเป็นหัวข้อลายธรรมดาเนี่ยนะครับคลิกตรงนี้นะครับซูมขึ้นมา กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเลยใส่ตรงนี้นะครับ โบเข้าไปให้นะฮะจากนั้นกดปุ่ม Escape ออกไป ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ผนังมันจะพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งนะ ครับผมกด Escape ก่อนนะ ถ้าคลิกตรงผนังนะฮะแล้วกด Space Bar นะมันจะกลับ มาแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการขยายผนัง นะครับเราก็คลิกนี้นะฮะแล้วก็ดึงจุดนี้นะครับ ดึงมาครับแฟบนี่ฮะ ฟรีนี่นะฮะดึงลงมาประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับกด Escape ไปผนังก็จะต่อเข้าไปก็ตรงนี้นะฮะ ซูมไปดูนะฮะถ้าเห็นก็ ดึงลงมาใหม่ นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคผมออกไปก่อนนะให้เห็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือเส้นตรงนะครับเส้นตรงในกรณีของการสร้างเส้นตรงกลับมาที่ในส่วนของแปลนกันตัวแปลน พื้นชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะตัวแปลนพื้นชั้นหนึ่งนะครับทีนี้มาดูใหม่ ผมมาดูก่อนนะเอาดูก่อนนะครับ เรากลับขึ้นมาก่อนแบบนี้นะฮะ กรณีไปที่ wall ใหม่นะครับผมเลือกที่ลายใหม่นะครับผมจากนั้น ให้แน่ใจว่าตรงนี้นะครับอยู่ในส่วนของระดับพื้นนะครับระดับพื้นนะฮะ ชั้นหนึ่งนะครับระดับ top ก็คือหลังอาเสเนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับ ทีนี้การเลือกแบบนี้นะครับเราคลิกตรงนี้ไปมันก็จะลากเส้นตรงไปถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ arc นะฮะดูนะฮะกด wall ใหม่นะครับไปที่ arc ตัวนี้นะฮะ มันก็จะคลิก2 step เหมือนกัน จุดที่1จุดที่2แต่ตัวนี้จะดึงส่วนโค้งออกมาส่วนโค้งจะอ้างอิงอะไรอ้างอิง R นะครับเห็นไหมฮะค่า R นะครับค่า R แล้วก็จะมีองศาที่โชว์อยู่นะครับ สมมติผมคลิกที่ประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ นะครับคลิกไปที่ประมาณนี้แล้วกด Escape ออกไป คือโดยปกติไอ้ตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะโชว์เป็นค่านะครับตัวนี้นะฮะจะโชว์เป็นค่าของมันอยู่เราต้องการ R เท่าไหร่หรืออันนี้ก็คือ test เฉยๆนะฮะให้มันมีส่วนโค้งขึ้นมากด Escape ออกไป นะครับคลิกที่ตัวผนังนะฮะ นะครับ Space Bar ดึงออกมาก่อนแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็คลิกไปที่ตัวอันนี้ของมัน ดึงลงไปนะฮะดึงลงไปตรงนี้นะครับคลิกค้างแบบนี้นะฮะแฟบนี่นะฮะ ปล่อยนะครับผมกด Escape ออกไป ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ส่วนของ ผนังสำหรับการสร้างในส่วนของการเขียนเส้นโค้งแบบ start end radius นะครับ start end radius นะฮะประมาณนี้ครับผม ไปดูอีกสักตัวหนึ่งดูอีกสักตัวหนึ่งยังอยู่ที่นี่อยู่นะฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นในรูปแบบของstart center end นะ start center end นะครับผม ในส่วนของอีก คำสั่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างแบบ center end นะ center end นะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะ center end นะครับผมเอาไปดูก่อน ยังอยู่ในแบบฝึกหัดนี้อยู่นะฮะ ไปดูกันนะครับ ไปที่ architect wall นะครับผมแล้วก็เลือกใช้เป็นตัวนี้นะฮะ center end นะครับ ตรงกลางจะมีจุด middle point ขึ้นมานะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วเราก็เลือกออกมานะครับ ว่าเราต้องการจะให้มันไป track สักประมาณไหน อย่างเช่นถ้า 2 เมตร 2.5 อ่ะ นะครับ ดึงกลับมาครับ ดึงกลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกที่ 2.5 ของมันนะฮะ ทีนี้ดูแบบนี้การขยับเมาส์แบบนี้นะครับ จะมีผลทำให้ ส่วนโค้งของผนังเข้าไปข้างในหรือข้างนอกได้นะฮะแบบนี้นะฮะผมจะเลื่อนไปข้างนอกแบบนี้นะฮะนะครับผมจากนั้นก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ วางแบบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Escape ออกไป นะครับ แล้วก็กด Escape อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกที่ผนัง นะฮะ Space bar โทษที Space bar เออนะครับนี่นะฮะหมุนดูก่อน นี่ครับผนังก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูstep อื่นๆต่อกันนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของ Arc อีกตัวหนึ่งนะครับ tangent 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 นะครับ tangent เดี๋ยวผม undo กลับก่อนนะ อยากจะใช้แบบฝึกหัดตัวเดิมครับ อยากจะใช้แบบฝึกหัดตัวเดิม เดี๋ยว undo กลับไปตอนแรกด้วยนะฮะฟึบฟึบ เออ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะฮะใช้แบบฝึกหัดเดิมนี่แหละง่ายๆนะฮะซูมลงมานิดนึง อ่ะไปที่ wall ครับ กดตรงนี้ก่อนนะฮะ ไปที่ปุ่มนี้นะครับ tangent arc นะ tangent arc ตัวนี้จะเป็น fillet arc tangent arc ถูกต้องครับผม กด ตัวนี้นะฮะ tangent จุดที่ 1 tangent จุดที่2นะครับ มันจะต่อตรงนี้เข้าไปเลยแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม เรียบร้อยง่ายๆ อันนี้ง่ายๆนะฮะ กด escape ไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกตรงชิ้นงานคลิกตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วค่อยดึง จุดนี้ลงมานะครับ โฟกัสไปประมาณนี้นะฮะแฟบ โอเค escape ออกไปนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผม เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดตัวอื่นต่อ อันนี้ให้ลองใช้งานคำสั่งพื้นฐานกันก่อน นะครับสำหรับ tangent arc นะครับ ไปดู หัวข้ออีกถัดไปนะครับผม fillet นี่นะฮะ fillet นะครับผม โอเค มาดูกันนะครับ ยังใช้แบบฝึกหัดตัวเดิมนี่แหละ เดี๋ยวผม undo กลับนะ นี่นะฮะ ในส่วนของ fillet นะครับสำหรับการใช้งานใน ควบคู่ไปกับ หลังคาไม่ใช่หลังคาสิผนัง นะฮะโอเค ไปที่ wall นะฮะกดตรงนี้นะฮะ fillet นะครับผม สมมติว่าผมต้องการจะเอามุมนี้นะฮะกับมุมนี้นะครับ ให้มีรัศมีเท่ากับ1เมตรนะฮะติ๊กตรง radius ก่อนนะครับผม คลิกเลยนะครับจะปรับให้นะฮะ นี่ฮะ ขอปรับไปเป็น2สมมติตรงนี้นะฮะ มันก็จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาโปรแกรมก็จะรายงานค่าว่ามันไม่สามารถจะเก็บ ในส่วนของนี้ได้นะมันเหมือนกับการจอยงานกันนะครับเรา cancel ไปก่อนนะครับคืนค่ามันก่อนปรับไปเป็น คือมันตัด ค่านี้มันเยอะเกินไปนะครับผม เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ ถ้าปรับไปเป็น 1.50 เมตร นะครับผมมันก็จะตัดให้ เรียบร้อยเห็นไหมครับมันไม่ได้กินพื้นที่ของไอ้ส่วนนี้ไป นะครับคือ warning อ่ะมันจะเตือนขึ้นมาอยู่แล้วแหละนะครับถ้ามีอะไรแปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะรูปแบบของตรงนี้ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมเหมือนเดิมนะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนผนังจุดที่มีการปรับผนังแล้วมันจะสร้างเป็น ชิ้นส่วนอื่นๆให้อยู่แล้วอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่นะฮะถ้าผมคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ กด Ctrl ไว้นะฮะ ตัวนี้ครับนี่นะครับผมจากนั้นก็ Space Bar เอ้ามันพลิกกลับปะเนี่ย กรณีนี้เกิดจากอะไรนะดูแบบนี้นะฮะดูแบบนี้นะครับ นี่นะฮะผนังทุกตัวนี้นะครับนี่ Control นี่นะครับ นี่นะฮะสมมุตินะฮะตรงเนี้ยมันเป็น finish exterior นะครับเราต้องตั้งเป็น center นะครับ space bar ครับ นี่นะครับมันก็จะพลิก ในส่วนของตัวผนังเนี่ย ในลักษณะของ center แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งเป็นคือเนื่องจากว่า อย่างที่ผมบอกไปนะในส่วนของตัว justification หรือว่า location line เนี่ย มันจะเป็นการตั้งไว้ให้พลิกกลับเข้าไปชิดด้านในชิดด้านนอกนะประมาณนั้นเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับแต่ละ step เราก็จะมาโฟกัสรายละเอียดย่อยๆกันอีกทีนึงนะครับผมประมาณนั้นนะโอเค นะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับการสร้างสี่เหลี่ยมใหม่นะฮะ เลือกที่ wall เหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้ติ๊กในส่วนของ radius ไว้นะครับผมเมตรหนึ่งนะครับ step เดิมนะครับดึงมาก่อน กดเลย เอา ต้องเลือกก่อนสินะครับผม radius นะครับผม นี่นะฮะ จากนั้นก็จัดเลยนะครับ center มันเป็น center line นะฮะมันเป็น center line นะครับ ผมก็กดเข้าไปก่อนนะฮะจากนั้นก็แก้ไขก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปก่อนเลยโบ๊ะไปให้นะครับ10นะฮะมาถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถปรับตัวนี้ได้นะฮะ กดตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างนะดึงมันออกมา แท็กตรงนี้นะฮะแท็กตรงขอบนะฮะหรือตรง center นะครับ ผมเอาขอบนะ ครับขอบในขอบนอกเนี่ยนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเหมือนกับการจับจาก center นั่นแหละเอาง่ายๆนะอย่างตัวนี้ก็ขอบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆดึงตัวนี้ออกไปอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเอามาจับที่ขอบนี้ปุ๊บมันก็จะเหมือนกับจับจาก center ถูกต้องไหมฮะประมาณนั้นอ่ะแล้วเราปรับตัวนี้ใหม่นะครับ สมมุตินะครับ10นี่นะฮะ10 นะครับผม enter ไปก็จะได้ห้องขนาด 10 10 แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมี slope ขึ้นมากด Escape ออกไปก่อนนะครับผมซูมตัวนี้มาเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะก็จะได้ step ในส่วนของผนังหรือว่าการสร้างสี่เหลี่ยมแบบมีส่วนโค้งขึ้นมานะครับผมอ่ะมาดูหลังคากันบ้างกด Escape ไปก่อน มาดูหลังคากันบ้าง roofing นะ roofing ขยับมานิดนึงผมจะสร้างอยู่บริเวณนี้นะฮะไปที่ roof นะครับผมกด roof ก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับ roof ก็ใช้ step เดิม basic พื้นฐานตัวนี้นะฮะจากนั้นไปติ๊กที่สี่เหลี่ยมนะครับ คือคลิกเลยนี่ฮะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับปื๊ดออกมาเนี่ยมันจะขึ้น step นี้ขึ้นมากดเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งอย่างนี้นะฮะ แก้ไขก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นสัก12อ่ะ12นะครับผมตัวนี้ผมก็ใส่ 12 นะครับ คลิกเข้าไปก่อนนะ แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เติมไป เอา โอเค Escape ไปก่อน แล้วมา tag อะไรตรงนี้นะฮะ tag ตรงนี้ดิ เรียบร้อยนะครับผมกด Escape ไปก่อน ก็จะได้หลังคานี้ขึ้นมา จากนั้นให้กด finish edit mode นะครับโบก็ให้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่เพื่อนๆดูงี้ น้องๆดูงี้ พอมันขึ้นมาที่แปลนตัวนี้แปลนชั้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหมฮะ แปลนชั้นหนึ่งมันขึ้นเป็น step ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ที่มันขาดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราสร้างหลังคาเนี่ย เราควรจะสร้างในส่วนของแปลนหลังคา ในส่วนของแปลนชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะหลังคาก็จะโบอย่างนี้ แต่ว่าในส่วนของ 3D มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา ลองให้ดูฮะ มันมีปัญหาขึ้นมาก็จะให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ เกิดจากอะไร เกิดจากอันดับแรกเนี่ย เราไม่ได้ไปตั้งค่าในส่วนของการเขียนในเบราว์เซอร์เนี่ยนะฮะ ให้เป็นแปลนหลังคา คือเราสร้างจากแปลนชั้นหนึ่งเลย มันก็จะโชว์นี้ขึ้นมา แต่ถ้าเราอยากจะให้มองเห็นนะครับ ในส่วนของตัวหลังคาตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกไปนะครับ ลบไปนะฮะ delete นะ โบะไปนะครับ เอาใหม่นะฮะ ผมปิดตัวนี้ออกไปนะ ผมไป double click ตรงแปลนหลังคา นะครับผม จากนั้นผมกดที่ view ชิวนะฮะ ซูมขึ้นมาใหม่ ผมสร้างอยู่บริเวณเดิมเนี่ยนะครับ ผมไปที่ architect roof roof <laughs> roof ไปยังไปกด wall อยู่ ว่าตัวเองว่าตัวเองไม่ได้ว่าใครเลยนะว่าตัวเอง roofing นะฮะ อ่ะ standby เลือกเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะฮะ จัดเลยนะครับโบก็ให้ 10 นะครับผม 12สิ เวลาไม่ได้หิวข้าวจริงๆแหละนะฮะ นะครับ enter ไปนะครับผม เมื่อได้แล้วก็กด finish edit mode นะฮะ จะขึ้นมาแบบนี้นี่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ดูเห็นไหมฮะไอ้ที่มันตัดเนี่ย ไอ้ที่มันตัดเพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกไปได้แหละนะครับผมมันจะมีในส่วนของ view edit เนี่ยอยู่ตรง view edit นะครับ ในส่วนนี้คือ view edit เนี่ยเราต้องทำการปรับนะครับ view length edit เนี่ยนะครับกด edit เพื่อไปทำการปรับในส่วนของ cut plane นะครับมันใหม่ก็คือตั้งเป็น 10 มันจะได้นี่นะแต่โดยปกติเนี่ยเราจะต้องมาสร้างตามแปลนของหลังคานะครับเพื่อจะได้มุมมองนั้นๆนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็คือกรณีของการสร้างถ้าเป็นจัตุรัสนะทีนี้ดูอีกสักตัวหนึ่งในกรณีของ สี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่จัตุรัสล่ะจะเป็นแบบไหนจะเป็นจังไดนะครับผมกดตรงนี้ก่อนเนาะ นะฮะดูนิดนึงนะฮะผมstandby ไว้ที่สี่เหลี่ยมนะครับผม นะครับเป็นหลังคาใหม่ผมจัดเลยนะแฟบนะครับ ประมาณนี้ไม่ กะกะเฉยๆนะฮะแบบนี้นะฮะจากนั้นกด finish นะครับผมมันจะสร้างมาเป็นมุมแบบนี้ กด Escape ไป2ครั้งนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะขึ้น step ตรงนี้ออกมาแบบนี้เลย นี่เห็นไหมฮะ นี่คือทรงในส่วนของหลังคาในการสร้างโดยการอ้างอิงคำสั่ง สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ไปก่อนนะเป็นหลังคานะครับผมซูมมา ผมจะขอลบ จากจุดนี้ไปก่อนนะครับ delete ออกไปก่อนนะฮะ โอเค ไปที่ เบราว์เซอร์ใหม่นะครับกดที่แปลนพื้นชั้นหนึ่งนี่นะครับผม view โอเคมาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับสัมผัสยอดสัมผัสรัศมีนะครับหรือสมการ I นะครับผมสมการ I ก่อนอื่นดูในรูปแบบของการเขียนสไตล์ wall ก่อนผนังนะครับไปที่ wall นะครับผม มันจะดีด step นี้ขึ้นมาให้เราทำการ save นะครับไม่ใครจะ save ก็ save ไปนะครับผมไม่ save นะฮะ cancel ไปก่อน ตัวนี้นะฮะนี่นะครับผมกดเลย คลิกจุดที่ต้องการจะสร้างแล้วก็ป้อนรัศมีเข้าไปอย่าลืมนะครับตัวนี้จะเป็นสัมผัสยอดสัมผัสรัศมีนะครับสมมติว่าใส่ค่าสมมติเลือกที่11เนี่ยนะครับกดเข้าไปนะฮะประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้รูปแบบนะครับผมอันนี้คือสี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะ คือกรณีนี้นี่ดูนะครับถ้าสร้างแบบนี้นะฮะถ้าสร้างแบบนี้นะครับผม ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะ ถูกออกแบบมานะครับถูกออกแบบมาเพื่อที่จะ อ้างอิงตามความกว้างความยาวไม่ใช่ความกว้างความยาวอ้างอิงตามรัศมีมันเป็นลูกบาศก์มันเป็นลักษณะแบบด้านเท่านะเป็นด้านเท่านะฮะแบบนี้นะฮะโอเคนะครับถ้ากด Escape ออกไปนี่นะครับ คุมตรงนี้เลยคลิกที่ผนังด้านใดด้านหนึ่งกันก็ได้นะคลิกขวาเลือกตรงนี้นะครับ select all นะครับทั้งหมดนะฮะแล้วกด space bar หนึ่งครั้งนะครับแล้วกด Escape ออกไปตัวผนังมันจะพลิกกลับมาให้แบบนี้นะฮะ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับความสูงก็ตามนี้ทีนี้มาดูตรง property นิดนึงนะครับ โดยปกติเนี่ยในการสร้างเนี่ยไอ้ผนังที่เราเห็นเนี่ยนะฮะผนังนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับมันก็จะ stand by ตั้งแต่ base constraint ก็คือระดับพื้นชั้น 1 จบตรงไหน top constraint ระดับพื้นชั้น 2 แค่นั้นเองนะครับ นะฮะประมาณนี้นะฮะระดับพื้นชั้น 2 นะครับผมก็จะได้รูปทรงตัวนี้ออกมาในการสร้างในส่วนของรูปเหลี่ยม แตกต่างกันอย่างไรคือมันเป็นการ คือถ้าใครดูในส่วนของ basic พื้นฐานของการใช้งานตัวโปรแกรม AutoCAD รูปเหลี่ยมเนี่ยมันจะมี 2 แบบอยู่แล้วนะครับก็คือสัมผัส รัศมีกับด้าน รัศมีก็คือตรงนี้นะฮะเราเรียกว่าเป็นรัศมีเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผมกับด้านก็คือตรงนี้นะฮะ นะครับ ตัวที่เราเขียนเนี่ยนะครับมันเป็นการเขียนในลักษณะของสัมผัสรัศมี นะรัศมีออกมา ตรงจุดไหนนะครับ มันก็จะสัมผัสตรงนั้น นะครับไปดูตัวที่2นะครับไปดูตัวที่2ยังอยู่ที่แปลนพื้นชั้น1อยู่นะ กดตรงนี้นะครับ wall ใหม่ นะฮะ ดูต่อนะครับ ใช้ตัวนี้นะฮะนี่นะครับ สัมผัสด้านนะครับ ตัวนี้สัมผัสรัศมี อันนี้สัมผัสด้านนี่นะฮะ มันจะมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ไม่ถึงกับ อะไรมากมายหรอกนะฮะ มันจะมีขนาดแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ดูต่อนะครับ แฟบนี่นะฮะ ขนาดของมันนะก็จะมีการแตกต่างกันนิดนึงกด Escape ออกไปนะครับ แฟบ อีกสักวงหนึ่งอ้าวสัมผัสกัน กด Escape ออกไปนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต้องการเลือกก็ไม่ยากนะครับ Escape ออกไปนะครับ คลิกที่ตัวผนัง คลิกขวานะครับ ปรับให้มันบิด กลับคืนมานะครับผม อันนี้ผมเลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ต้องการเลือกทั้งหมดก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็คลิก นี่นะครับ นี่นะฮะ กด Ctrl นะครับ Ctrl ค้างแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็กด Space Bar คลิกแบบนี้นะครับ มันก็จะกลับขึ้นมาแบบนี้นะในส่วนของการสร้างรูปเหลี่ยมนะครับ หลายเหลี่ยมแบบ ชั้งนะครับ สัมผัสยอดนะ สัมผัสรัศมีกับสัมผัสด้านนะครับ ลองฝึกเล่นดู ลองฝึกเล่นดูเอาทีนี้มาดูในส่วนของการสร้างหลังคาบ้าง ปิดออกไปนะฮะในส่วนของแปลนพื้นนะครับ ผมจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมดับเบิลคลิกตรงแปลนหลังคา นะดับเบิลคลิกตรงแปลนหลังคาขึ้นมานะฮะจากนั้นก็กด view นะครับผม ออกมาอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับมาดูกันนะครับ ก็จะทดลองตัวไหนเอาตัวนี้มาสร้างแล้วกันนะครับ Architect นะฮะเอาเป็น roof ผมใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวสัมผัสรัศมีนะฮะตัวนี้นะฮะ คลิกเลย 12 นะฮะ 12 นะครับผมจากนั้นกด Finish Edit Mode นะครับโบขึ้นมาให้เห็นไหมฮะ ดูอย่างนี้นะฮะนี่จะเห็นแล้วนะครับในส่วนของจุดที่มันตัดออกไป นะครับซูมมาในส่วนของโหมด 3D เราจะเห็นอยู่แล้วแต่ว่าโหมด 2D เนี่ยเนื่องจากความสูงมันสูงเกินไปนะครับผมเราตั้งไว้ที่ประมาณไม่เกิน 5 เมตรจากระดับหลังอาเสเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับมาที่ property ก่อน นะฮะคลิกตรงแปลนหลังคาก่อนนะครับมาที่ edit view range แล้วกด edit นะครับผมปรับนี้นะฮะเป็น 10นะครับผมมุมมองก็จะปรับขึ้นมาให้เห็นมุมมองตรงจุดจบของตัวยอดของหลังคาพอดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคไหมนะครับลองดูนะน้องๆก็ลองฝึกดูนะครับสำหรับการเขียน ทั้งแบบสัมผัสรัศมีกับสัมผัสด้านนะครับผม